ผักบุ้งแตงโม
เออทางนี้
ผักบุ้งไฟแดง
ฮะต้องสั่งจากนู้นฮะ
อ้าวผักบุ้งแตงโม
เออทางนี้กล้องฮะต้องสั่งจากนู้นฮะ
อ้าว
เออทางนี้กล้องฮะต้องสั่งจากนู้นฮะ
อ้าว นี่มันไม่ใช่ฤดู
แตงโม
นี่กินและเสี่ยงจะ
พี่
ขอเปลี่ยน
พี่
ฤดูกาลครับ
ได้เลย ปิ้ง กิน
พี่
ตามฤดูกาลลดเสี่ยง
แตงโม
ผลักดัน
กินขี้